คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวงเรื่องของความรักค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีเมษค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม พยากรณ์ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม ถึง 31 ธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีเมษกันเลยค่ะ ว่าความรักของชาวราศีเมษจะดีดี จะมีความสุข หรือว่าจะมีโอกาสพบรักใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูดวงให้กับชาวราศีเมษกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูคำทำนายความรักของชาวราศีเมษกันเลยค่ะ ได้ไพ่10ไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ความรักของชาวราศีเมษคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ ช่วงนี้เป็นความรักดีดีค่ะ เป็นความรักที่มีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ เป็นความรักที่มีแต่ความอบอุ่น มีแต่ความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขค่ะ ช่วงนี้นะคะ มาดูคำทำนายความรักกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่ The Empress นะคะ ช่วงนี้นะคะ ความรักคนที่ใช้ชีวิตคู่และคนที่เป็นแฟนกันนะคะ มีความสุขค่ะ อบอุ่นใจนะคะ สวีทกันค่ะ ไปไหนก็ตัวติดกันนะคะ เป็นรักที่โรแมนติกค่ะ เป็นคู่ที่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ สวีทกันมากนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานกัน แล้วก็มีโอกาส จะลุ้นในเรื่องของ การได้บุตรด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยนะคะ ได้ไพ่10ดาบนะคะ ช่วงนี้ความรักของคนที่โสดๆของชาวราศีเมษค่ะ คุณ มีโอกาสถูกหลอกสูงนะคะ คุณอาจจะไม่เจอใครที่เข้ามาหาคุณจริงใจกับคุณนะคะ ช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของการถูกหลอกค่ะ เพราะว่า คุณจะเจ็บปวดนะคะ คุณจะ เจอหลายเรื่อง หลายปัญหาในเรื่องของความรักที่เข้ามานะคะ คำพยากรณ์ความรักของชาวราศีเมษค่ะ คนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ เป็นความรักที่ดีดีค่ะ เป็นความรักที่มีความสุข มีความสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ เข้าอกเข้าใจกันค่ะ อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะคะ ไม่มีปัญหา อยู่ด้วยกันได้แล้วก็มีความสุขค่ะ ใส่ใจกันและกันนะคะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันค่ะ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันนะคะ ก็มีความสุขค่ะ ก็สวีทกันนะคะ หวานแหววไปไหนก็ตัวติดกันค่ะ ดูแลใส่กันและใส่ใจกันและกันนะคะ อยู่ด้วยกันก็มีแต่ความสุขความอบอุ่นใจนะคะ มีโอกาสที่จะได้ลุ้นถึงเรื่องแต่งงาน มีโอกาสที่จะได้บุตรนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีการลุ้นเรื่องแต่งงานเกิดขึ้นค่ะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะคะ ส่วนคนที่โสดๆอยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็ จะมีโอกาสถูกหลอกในเรื่องของความรักนะคะ จะเจอคนที่ไม่จริงใจค่ะ จะเจอคนที่เขาเข้ามาแต่ มีปัญหามาให้นะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ คุณก็จะถูกหลอกได้ง่ายนะคะ ช่วงนี้สำหรับคนที่โสดๆอยู่ค่ะ พากันมาดูดวงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับความรักของชาวราศีเมษนะคะ ขอให้ความรักของชาวราศีเมษมีแต่ความอบอุ่นใจ มีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความสมหวังค่ะ อนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ขอให้ชาวราศีเมษตั้งรับมีสตินะคะ ขอให้คุณยิ้มสู้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ